เออ เอาลงนี่ใกล้ๆ เฮานี่ เฮาก็จื่อเอา โอ้ สิมาไหมพี่น้อง ผู้สาวมาลักกอยสวนพญาสาเนี่ย ไหมบ่พี่น้อง ให้ไหมบ่ ไหมบ่ละ มาแต่ไสมาลักกอยกันเนี่ย กึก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  ถมดีๆ ให้มันเกิดมาอีกพี่น้อง สะใภ้ใหม่ลองขุดกอย
บ้า ก่อนว่าหันเข่งเลยเด้อ
บ่ โอ้โห
เนี่ย กะเบิ่งแต่หัวมันน่ะ
โอ้โห
ก็หลายย่านมันอันนี้นะ
หึ บ่ตาย
บ่
ไอ้หดน้ำอยู่นี่เนี่ย ถมไปเลย ถมเลย หดน้ำ หด หดลงได้มันแตก
สายยางถึงบ่
เฮ้ย ถึงแล้วเนาะ อ๋อ ถมไว้ ไหนเอาหัว
เนี่ย กอย เงาเดียวเนี่ย
เออ แล้วเอาหัว
เป็นเข่งเลย
ใส่มาโชว์เบิ่งดู ละ
โอ้ ต้องเอาเข่งมาใส่
บ่ มาโชว์จักหัวเบิ่งนี่ โชว์ มาเบิ่งดูจักหัวนี่ ถมไว้ หัวกอย ขุดกอยหน้าแล้งพี่น้อง โอ้ย บ่ครับ สเตือนไม่ดี เอามาดูจักหัว สองหัวก็พอ เบิ่งหัวกอยพี่น้อง ดุคัก สะใภ้ใหม่นี่ ดูชมหัวกอยนะครับ
แบบว่าต้องแยกมันเป็นซีกๆ อะ
อันดู โอ้โห หัวใหญ่พี่น้อง
ถ้าเกิดถ้าเอาขึ้นเป็นเงาแล้ว อุ้มบ่ไหวอะ
เออ จนได้แยกบ่
ต้องดึงแยกเป็นซีกๆ ออกมา
กอดคักเลยเลย คันเลย คุณนะพี่น้อง หัวกอย โอ้ย
อันนี้เหลืออีกประมาณเจ็ดซีก
โชว์ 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 โชว์หัวหนึ่ง
ถ้าหนูไม่ดึงแยกซีกมันก็เอาไม่ได้
โอ้ คุณนะพี่น้อง
มันอุ้มบ่ไหว
เอา มาใส่ ลอยเอ้ย ลอยขาวเนาะ ตัวนี้เนาะ
เอาอีกเงาเดียวพอ
บ่
เดี๋ยวไทยเฮ็ดสิจม
เงานั่นแม่นบ่ โอเค หลายเลยพี่น้อง
เอาอีกเงาเดียว
กอยในป่าผักหวาน สิมาไหมกับเจ้านี่แหละพี่น้อง เว้ากันเป็นกันให้มันแล้ว ป่ากลอย โคกนาหนองหิน โอ้ย ดุแท้เมียนี่ฮะ กอยไปฝากแม่เฒ่าพี่น้อง พรุ่งนี้เดินทางภูลังกา เอาขุด สบายดี
ตั้งแต่เงานี่เราก็ว่าไงคะได้เนี่ย
เอา กอยอยู่ไสก็ไปเห็นเบิดพี่น้อง ปานเพิ่นมาอยู่โดน <laughs> เฮายังบ่เห็นเด้
เอานี่แบบว่าขึ้นโคนแบบบ่ต้องหยังยากได้ เอาแค่มือปัดๆ ก็เห็นหัวกอยแล้ว
โอเค สบายพี่น้อง ทักทายพี่น้อง อั๋นโด้คนสู้ชีวิต มีครอบครัวใหม่เลยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย
อันนี้สีเหลืองเขียน
เช
อันนี้เอาแค่มือปัดๆ เนี่ยก็เห็น
อ้าว บ๊ายบายพี่น้อง ต้องไปขุดมันแซงหกโพด นี่มาเอากอย